กิลด์นักผจญภัย ในที่สุด ฉันก็เป็นอิสระแล้วนะ เคเลฟ ยังไม่ใช่ตอนนี้หรอก อย่าลืมสิว่ายังมีหนี้ที่ค้างอยู่ ทั้งเสื้อผ้าที่ใส่อยู่ ยันอาหารฉันเป็นคนออกให้หมดนะ ถ้าเป็นเคเลฟต่อให้เป็นทาสก็ไม่เป็นไร ล้อเล่นนะ พูดงั้นฉันดูเป็นคนไม่ดีไปเลย อะไรน่ะ เป็นทาสเหรอ แถมราคาถูกแค่75โกเนี่ยนะ เดิมทีตั้ง 3,000 โกตั้งหาก โอ้ อย่างนั้นเหรอ ทาสสุดเทพเลยนี่ แบ็กแอทแทกคิดว่าตัวเองเป็นเสรีชนไหม ฮะ ทำไมฉันต้อง ตอนนี้แบ็กแอทแทกถูกจัดอยู่ในประเภทบอสทางออก ถึงขั้นไม่ถูกนับว่าเป็นคนด้วยซ้ำ ต่อให้จัดกลับเป็นคนก็ยังขึ้นสถานะผู้เสียชีวิตต้องแก้ด้วยอยู่ดี อ๋อ อย่างนั้นเอง อุ๊บ ฮ่าฮ่าฮ่างั้นตอนนี้แบ็กแอทแทกไม่ใช่คนเป็นๆเหรอ แล้วไงล่ะ ไปแก้สถานะตายแล้วที่ศาลว่าการกันก่อนเถอะ เคเลฟก็บอกว่าจะไปมหาวิทยาลัยเวทเพื่อรายงานภารกิจด้วย ฟื้นจริงๆด้วย เฮ้ยเฮ้ยมาดูนี่ ทำไมข่าวลือแถวนี้ไวขนาดนี้เนี่ย ไม่นึกว่าจะมีคนแห่มาขนาดนี้ อะไร คนเยอะเวอร์ เคเลฟ ที่เก็บรักษาวิญญาณอยู่ที่ไหนเหรอ เจอกันอีกแล้วนะ อยู่ในหมู่บ้านระหว่างชั้นตามที่คาดไว้ ว่าแล้วต้องเป็นหมู่บ้านระหว่างชั้น นักผจญภัยที่รู้เรื่องชั้น 1.5 ก็มีไม่น้อยนี่นา ตอนเป็นนักผจญภัยชั้น 2 ฉันเคยหลงเข้าไปครั้งหนึ่งเกือบตายเลย ดีที่ครั้งนี้กลับมารอดปลอดภัย เคเลฟ ฉันได้ยินมาจากเอมม่าแล้ว ถึงจะถูกบอสชั้น 1.5 กับผู้คุมเป็นร้อยล้อมไว้ แต่ก็กวาดเรียบด้วยเมฆสายฟ้าใช่ไหมล่ะ ว่าไงนะ ขอทางหน่อยได้ไหมครับ คุณบีทาเนน เลิกเรียกความสนใจได้แล้ว นี่คือของจากหมู่บ้านระหว่างชั้นคาถาเหรอ ครับ แล้วมีเวทฟื้นคืนร่าง undead บรรจุอยู่ ฟื้นคืนร่าง undead นั่น necromancy ระดับ 3 เลยนี่ ไอเทมที่บรรจุเวทระดับ 2 ขึ้นไปก็ยังหายากมาก พอเป็นคาถานี่เข้าขั้นของล้ำค่าแปลกใจก็ไม่ผิดหรอก ต่อให้สำเร็จก็ตาม ก็นึกว่าจะกินเวลาเป็นเดือนๆ ว่าแต่ต้องขอโทษด้วยนะ คิดว่าเป็นภารกิจระดับ B เท่านั้นเอง ไม่นึกว่าจะลุยถึงชั้น 1.5 แถมยังไปสู้กับบอสอีก นี่มันภารกิจระดับ A ชัดๆ เธอยังไม่ใช่นักศึกษาปีสูงแท้ๆ แต่ผลงานชวนทึ่งมาก คาถานี้ใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อไปนะ เดี๋ยวคิดดูว่าจะให้รางวัลภารกิจเป็นอะไรดี ครับ รับทราบ เคเลฟได้ข่าวปุ๊บก็มาทันทีเลยล่ะ กะแล้วว่าเธอต้องทำได้ทุกอย่าง เมื่อกี้ฉันคุยกับบิชอปอาเจโรที่วิหารนาธาเนียมาที่นั่นโกลาหลกันใหญ่เลยล่ะ เดี๋ยวครับศาสตราจารย์นั่นหมายความว่ายังไง นักเรียนโรงเรียนเราทำเรื่องยิ่งใหญ่กลับมา ฝั่งวิหารที่เป็นคู่แข่งกับเราจะอยู่นิ่งได้ยังไง ช่างเถอะรีบเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมานะเฮ้ย วิหารนาธาเนีย เมื่อกี้ว่ายังไงนะ ผมขอทวนตามที่เรียนไปเมื่อครู่ครับ ท่านคาร์ดินัสใช้ necromancy ระดับ 3 กับมองที่กำลังจะสิ้นใจ พาไปชั้น 1.5 แล้วเก็บวิญญาณไว้ในโถบรรจุวิญญาณ จากนั้นไปยังห้องสมบัติเพื่อหา scroll ชุบชีวิต แล้วชุบชีวิตด้วยวิธีเดียวกันกับ Black Attack ครับ เรื่องนั้นเป็นไปได้งั้นเหรอ เซอร์แวนคาร์ดินัสแห่งศาสนจักรนาธาเนีย นักเวทปีหนึ่งเท่านั้นทำเรื่องแบบนี้ได้น่าเหลือเชื่อจริงๆ เอาตรงๆ ถ้าผมเจอสถานการณ์แบบนั้นด้วยตัวเองก็คงนึกวิธีแหวกแนวอย่างนั้นไม่ได้หรอก อาเจโร บิชอปแห่งนาธาเนีย ก็จริง การใช้ necromancy เป็นเรื่องลำบากใจสำหรับพวกเรา เป็นวิธีรักษาที่ทำได้เพราะเขาเป็นนักเวทไม่ใช่นักบวช ยอมรับความขัดเขินเรื่อง undead พร้อมทั้งออก scroll ชุบชีวิตให้ เหตุผลที่สนับสนุนโครงการของอีชิลรอฟมีเพียงข้อเดียว เพราะวิหารคือสถาบันแกนกลางที่รับผิดชอบการเก็บรักษาวิญญาณของนักผจญภัย และพิธีชุบชีวิต คดีนี้อาจทำให้แนวทางและวิธีการปฏิบัติงานของวิหาร เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็ได้ แล้วเบอร์นาร์ดเป็นยังไงบ้าง เบอร์นาร์ดเหรอครับ ดูท่าเขาจะเสียใจมาก ในรายงานภารกิจเขาเขียนว่าผลงานของตัวเองเป็นศูนย์ หมายความว่าอย่างไร เขาว่าถ้าไม่ใช่นักเวทคนนั้นคงหนีออกมาไม่ได้ แถมเพื่อนร่วมปาร์ตี้ที่ตายไปก็ถูกชุบชีวิต ส่วนตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลย ค่าตอบแทนภารกิจก็ยกให้ปาร์ตี้อีกฝ่ายทั้งหมด คิดว่าเขาคงเสียใจมาก ฉันเองก็เจ็บปวดใจ ขอให้ท่านบิชอปช่วยปลอบใจเขาทีเถอะ ว่าแต่นักเวทคนนั้นชื่ออะไรนะ ฉันอยากจับตาดูผลงานของเขาต่อไป เคเลฟช้าจนฉันเป็นห่วงเลยนะ เมลดินีนี่น่ารำคาญชะมัด เล่นกักตัวฉันตั้ง2 ชั่วโมง ว่าแต่คุณโอเคไหมคะไม่เป็นไร รอคุณอยู่พอดีเลยครับ เคเลฟ เอวิสันฟื้นตัวปลอดภัย คืนนี้มีงานเลี้ยงเชิญคุณด้วย เพื่อนร่วมงานผมก็อยากต้อนรับคุณผู้มีพระคุณของน้องชายเขาอย่างสมเกียรติ ขอบคุณครับ คุณโคเรน ในเมื่อคุณเป็นผู้มีพระคุณของเอวิสัน พวกเราขอร่วมงานด้วยได้ไหม แน่นอนสิ ถ้ามีหลายคนและคุณมาร่วมด้วย พวกเราก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง มากันให้ครบเลยนะครับ เยนิน แล้วแบ็กแอทแทกล่ะ เอ๊ะ อ๋อ พวกนักเวทมาลุมมุงดูไม่หยุด เขาเลยอึดอัดหนีไปแล้วนะคะ งั้นคงต้องไปกันสองคนล่ะนะ ไปกันเถอะ เยนิน นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เชิญไปปาร์ตี้เลย ตื่นเต้นจัง ดีจัง เห็นดีใจขนาดนั้น ว่าแต่จะใส่อะไรไปงานดีล่ะ